สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมาพูดในเรื่องของการ ตัดวิดีโอนะฮะ เห็นมีเพื่อนๆบางคนบอก เอ่อ ไปดาวน์โหลดวิดีโอมาแล้วก็ บางครั้งอยากจะ ตัดบางส่วนออกนะฮะ ตัดด้านหน้าตัดด้านหลังอะไรประมาณนี้ เราสามารถตัดได้ไหม โดยไม่ต้องไปให้ใครก็ได้ที่มีความรู้ในเรื่องของตัดวิดีโอ เอ่อ ช่วยตัดเกรงใจนะฮะ แบบว่าเกรงใจอยากตัดเอง สามารถทำได้ครับผม สามารถทำได้โดยการนะอาศัย Google เนี่ยแหละครับ แล้วแล้วลองพิมพ์คำว่า ตัด วิดีโอ ออนไลน์ดูซินะฮะ ลองดูนะฮะเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมา ตอนนี้เวลาเราตัดวิดีโอเราลองดูสมมติว่าเราตัด เราจะใช้ตัวไหนดีครับผมจบสมมติว่าผมชอบลองใช้ตัวนี้ แต่ละแต่ละค่ายแต่ละเว็บเนี่ยมันก็วิธีการตัดมันก็คล้ายๆกันนะครับ นะฮะ อ้าวอย่างอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ใช่ นะผมไม่เอางั้นเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน Online Video Cutter นะฮะ ใช้ตัวนี้ อ่า ตอนนี้วิธีการตัดทำยังไงล่ะอันดับแรกผมก็ต้องเปิด เปิดไฟล์ที่ผมต้องการจะตัดก่อนใช่ไหมครับ อ่าตอนนี้ไฟล์วิดีโอครับผมลองใช้ ลองโหลดนะแต่ตอนนี้เนี่ยการตัดวิดีโอแบบนี้นะฮะถ้าตัดยาวๆเนี่ย ผมว่าอาจจะมีปัญหากับ กับ การโหลดเพราะว่า ไฟล์พวกนี้เนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าตัดออนไลน์ดังนั้นเนี่ยการจะตัดได้เนี่ยเราจะต้องโอนไฟล์ของเราเนี่ยขึ้นไปยังเว็บของเขาก่อน พอโอนไฟล์ขึ้นไปยังเว็บของเขาเสร็จปั๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถตัดได้พอตัดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเซฟไฟล์ตัวนั้นนะที่ตัดแล้วเนี่ยเก็บลงมาในเครื่องดังนั้นถ้าเป็นการตัดที่ไฟล์ยาวเกินประเภท สามสิบสี่สิบ นาทีอะไรพวกนี้ผมคิดว่าอาจจะมีปัญหานะครับอย่างเช่นผมเลือก ผมเลือกไฟล์ตัวนี้ เราดูเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ ไฟล์ตัวนี้กี่กี่นาทีก็ไม่รู้นะฮะ ลืมดู ถ้ายิ่งไฟล์ ไฟล์ใหญ่มันก็ใช้เวลาโหลดนานหน่อยนะฮะ ถ้ายิ่งไฟล์ ไฟล์เล็กมันก็จะใช้เวลาโหลดแป๊บเดียว นะจริงๆแล้ว เอาเป็นตัวอย่างผมเอาเป็นตัวเล็กๆก็ได้อ๋อแต่นี่ก็ไม่นานฮะ เดี๋ยวนะฮะไม่นานไม่นานผมขอดูหน่อยซิว่า ไฟล์ที่ผมโหลดเนี่ย นะฮะ เป็นไฟล์สักขนาดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมขอ อืมเข้าไปดูนิดนึง วิดีโอ รู้สึกตัวที่ผมโหลดเนี่ยผมจะใช้ตัวซูมซูมหนึ่งซูมหนึ่ง นะอยู่ที่ไหนหนอ ซูมหนึ่งตัวนี้ ผมโหลดแล้วตะกี้ผมใช้ตัวนี้ นะมาดูกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรแกรมที่ใช้ในการ
ตัวนี้อยู่ที่สี่นาที นะฮะ
ถ่ายทอดสดจาก
สี่นาทีห้าสิบสามโอ้ตีได้เลยว่าเป็นห้านาที
คอมพิวเตอร์ออกออนไลน์นะครับ
นะ ตีได้เลยเป็นห้านาที แล้วก็ ไฟล์ตัวนี้เป็น ขนาด เก้า เมกนะฮะ เก้า เมกก็ไม่ถือว่าใหญ่ยังโหลดได้นะฮะ เก้า เมก ห้า นาที ใช้เวลาโหลดก็พอสมควร เห็นไหมฮะ ก็ได้มาแล้ว ตอนนี้พอได้มา อ้าว หายไปไหน นี่นี่นี่นะฮะ อันนี้ไม่เอา ผมปิดไปก่อนนะฮะ เนี่ยพอได้มาปุ๊บ เราสามารถที่จะ มาทำการตัด
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรแกรมที่
นะฮะ เราสามารถตัดตรงนี้จะตัดตรงไหนอ่ะ สมมติเพื่อนบอกว่าจะตัดตรงนี้ อ่า เราตัดตรงนี้ทิ้งไป นะ ตอนท้ายเราบอกไม่เอา ตอนท้ายเราจะตัดตรงนี้ เหลือทิ้งไปเหลือเอาเฉพาะแค่ตรงนี้นะ นะฮะ พอถ้าเพื่อนๆบอกว่าพอใจละ จะตัดตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะ ยังไม่พอเลื่อนมาอีกนิดนึง นะฮะ ลองเทสดูซิ
ไปที่ดาวน์โหลด
นะฮะโอเค
นะฮะ
ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้ละ โอเค เราก็กดเซฟเลยครับ พอกดเซฟปุ๊บ ผลที่ได้คือ นี่ มันก็จะ encoding รอ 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 รอนะฮะ รอไป ก็ถือว่าเร็วนะฮะ พอดีอันนี้เน็ต เน็ตของผมเป็นเน็ตที่บ้าน นะฮะ เน็ตที่บ้าน ก็ถือว่าเร็ว จากนั้นกดบันทึกครับ แล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลด เดี๋ยวมันจะดาวน์โหลดไฟล์ตัวเนี้ยเนี่ยมาแล้วครับ ตัวนี้ ใช้เวลาในการดาวน์โหลด สี่ นาที นะ เนี่ยอันนี้ก็คือวิธีการ วิธีการตัด movie นะฮะ ตัดวิดีโอบางตัวที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วอยากจะตัดหัวตัดท้ายทิ้ง เราใช้วิธีนี้ก็ได้ นะฮะ เหลืออีก ศูนย์วินาทีเสร็จแล้วปุ๊บ
ไปที่ดาวน์โหลด
มันเปิดให้เลย เห็นไหมฮะ โผล่มาก็อย่างนี้เลย
ไปที่ดาวน์โหลด
นะ อันนี้คือตัดแล้วเป็นวิดีโอที่ตัดแล้ว
ให้เลือกตัวซูม
นะอันนี้ผมปิดไป อันนี้คือวิธีการตัดวิดีโอครับผม หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ